สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็นั่งมอเตอร์ไซค์พี่วินนะครับ แถวแถวสถานีบางซื่อ เพื่อจะไปดูอุโมงค์ที่เขาก่อสร้างเสร็จแล้วนะ แต่ว่ายังไม่เปิดสักที อุโมงค์นี้ก็จะเป็นอุโมงค์ที่ลอดทางรถไฟสายใต้ นี่แหละครับมาถึงแล้ว ตรงนี้เป็นด้านหน้าทางเข้าอุโมงค์ผมก็เห็นมี barrier มากั้นนะครับ เปิดไว้บางส่วนเพื่อให้มอเตอร์ไซค์หรือจักรยานผ่านได้ ผมมายืนอยู่ด้านข้างก็เป็นสุสานรถไฟ เดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในด้านในของตัวอุโมงค์กัน เข้าไปดูว่าตอนนี้สภาพด้านในเป็นอย่างไรบ้าง อุโมงค์สถานีกลางบางซื่อเลียบทางรถไฟสายเหนือ ช่วงบางซื่อจตุจักรก็เชื่อมกับถนนรถไฟหนึ่งผ่านสถานีบางซื่อแล้วก็สถานีกลางบางซื่อด้วย ถนนเส้นนี้เดิมก็มีทางรถไฟสายใต้ขวางอยู่ โครงการสถานีกลางบางซื่อวางแผนการพัฒนาพื้นที่โดยรอบเพื่อให้รองรับการจราจรที่เพิ่มขึ้น การก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาโดยรอบสถานีกลางบางซื่อเช่นกัน ปัจจุบันอุโมงค์ทางลอดนี้ก็ได้สร้างเสร็จนานแล้วนะครับ ประมาณปีกว่าเข้าไปแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถเปิดใช้ได้เต็มรูปแบบ มีเพียงจักรยานและก็มอเตอร์ไซค์ของผู้ที่อาศัยบริเวณย่านนั้นใช้สัญจรไปมา ตอนนี้ก็เปิดให้ใช้อยู่ด้านหนึ่งนะครับ ก็มีทั้งสองฝั่งก็มีทั้งหมดสี่ช่องจราจร เปิดใช้ในฝั่งที่มาจากสถานีบางซื่อนะครับ จะมุ่งหน้าไปทางสถานีจตุจักร ด้านนี้เปิดอยู่สองช่องจราจร แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านที่รถมุ่งหน้าจากจตุจักรไปสถานีบางซื่อนะครับ ด้านนี้สองช่องจราจรนี้ก็ปิด ผมสังเกตดูนะครับ ทั้งสองฝั่งมีน้ำท่วมขัง ผมมาเดินในฝั่งที่เป็นฝั่งที่จตุจักรนะครับ มุ่งหน้าไปสถานีบางซื่อ ฝั่งนี้เขาไม่เปิดให้ใช้ ก็มีน้ำท่วมขัง แล้วก็มีขยะอยู่ตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะ ด้านนี้นะครับ ก็ไม่เปิดไฟ ไฟนี่ไม่เปิดทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งที่ให้รถมอเตอร์ไซค์วิ่งได้ก็ไม่เปิดนะครับ ฝั่งที่ปิดไม่ให้ใช้บริการนี่ก็ไม่เปิดด้วย อยู่นานๆไปเนี่ยกลายเป็นอุโมงค์ร้างเลยนะ ยังไงเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆเนี่ยดูท่าทางว่าจะมืดไปเรื่อยเลย แล้วก็จะมีความรู้สึกวังเวง จากข้อมูลนะครับ ที่หาหาดูนะ ถนนกำแพงเพชรหกก็อยู่ใต้สถานีรถไฟสายสีแดง ถนนด้านล่างนี้ก็ พังซ้ำซากนะครับ สร้างแล้วก็พังอุบัติเหตุก็เกิดบ่อย ถนนก็เป็นลูกคลื่น กรุงเทพมหานคร จะรับมอบก็เจอสารพัดปัญหา ผมเข้ามาตรงนี้มืดมากเลย ผมจะโดนซอมบี้กัดคอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เขาเรียกว่าแสงสุดท้ายที่ปลายอุโมงค์ เหมือนคนเรานะครับ เวลาพบกับความมืดมิดในชีวิตเนี่ย เราก็มองแสงสว่างนะ เราก็พยายามตะเกียกตะกาย โอ้ยต้องไปให้ถึงต้องไปให้ถึงแสงสว่างนะ เพื่อชีวิตจะได้สดใส นะครับ เหมือนเปรียบเสมือนเนี่ยอุโมงค์ที่เราเข้าไป มันอาจจะมีความมืดนะครับ ตรงปลายอุโมงค์เนี่ยก็จะมีความสวยงามรอเราอยู่ อุปสรรคเราต้องฝ่าฟัน ผมต้องรีบวิ่งออกแล้ว อยู่มืดๆนานๆชักวังเวง ก็มีขยะนะครับ ทั่วไปเลยนะ เท่าที่ดูทั้งสองฝั่งแล้วนะ มีไม่ว่าจะฝั่งที่เปิดใช้แล้วก็ฝั่งที่ปิดตายนะครับ มีขยะทั้งสองฝั่ง แล้วก็น้ำท่วมขัง ทั้งสองฝั่งเหมือนกัน อุโมงค์ทางลอดถนนกำแพงเพชรหก ก็เป็นกรรมสิทธิ์ของการรถไฟ ได้มีสัญญาอนุญาตให้กรุงเทพมหานครใช้สิทธิ์ บนพื้นที่ดังกล่าวนะครับ ต่อมา การรถไฟเขาก็ได้ยกเลิกสัญญาอนุญาตให้กรุงเทพมหานครใช้สิทธิ์เพื่อจะนำพื้นที่เนี่ยไปก่อสร้างรถไฟสายสีแดงแล้วก็โครงการรถไฟความเร็วสูง แม้ต่อมานะครับ ทางการรถไฟจะมีหนังสือแจ้งส่งมอบถนนเลียบทางรถไฟ ในโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิต ให้กรุงเทพมหานครเป็นผู้ดูแลรักษาเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ทางกรุงเทพมหานครยังไม่ได้รับมอบถนนดังกล่าวจากการรถไฟนะครับ เนื่องจากกรุงเทพมหานครก็ได้ไปสำรวจนะครับ ก่อนการส่งมอบเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักการโยธากรุงเทพมหานครพบว่าถนนมีข้อบกพร่องหลายอย่าง อาทิเช่น ผิวจราจรชำรุดทรุดตัว ทางเท้าก่อสร้างไม่ตรงตามมาตรฐาน บ่อพักระบบระบายน้ำและช่องรับน้ำบนทางเท้าสูงกว่าระดับผิวจราจร ไม่สามารถระบายน้ำได้ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุนะครับ ที่ต้องทำการปรับปรุงถนนกำแพงเพชรหกก่อน ถึงจะได้เปิดใช้อุโมงค์ทางลอดนี้ เพราะว่าอุโมงค์ทางลอดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของถนนกำแพงเพชร นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งขยะก็เยอะพอๆกัน ดูแลเยอะมากกว่าอีก ผมคงต้องกลับแล้วล่ะ พอดีพี่วินนะครับ วิ่งมาพอดีเลย ก็โบก ค่ารถโดยสารนะครับ จากตรงอุโมงค์นี้ไปสถานีบางซื่อก็ยี่สิบบาท สังเกตดูนะครับ ก็ไม่เปิดไฟเหมือนกันนะ ข้างในก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดรถมีปัญหา หรือไปล้มเนี่ย ผมว่าอันตรายอยู่นะ มันมืดมากเลย แล้วก็ ข้างในเนี่ย มีน้ำขังนานๆเนี่ยมีตะไคร่ด้วย มีตะไคร่มาจับเนี่ย จะเกิดอันตรายกับรถที่สัญจรไปมา นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ อุโมงค์ทางลอด ถนนกำแพงเพชรหก ถนนเลียบทางรถไฟสายเหนือ ช่วงบางซื่อจตุจักร ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ